สวัสดีครับอยู่กับกอล์ฟมิตซูซุปเปอร์โปรนะครับ
และโจค่ะมิสเตอร์ เอ็น พี นะคะ
วันนี้เราอยู่กับไททันนะครับสุดหล่ออีกแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ กับตัวนี้ค่ะ Triton Double Cab Plus นะคะ ตัวนี้เป็นตัว GLS Gear Auto ค่ะ
อ่าเป็นสีเทากราไฟนะครับราคาตัวนี้จะอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับแล้วก็น่าจะเป็นคันสุดท้ายของโมเดลนี้ในรุ่น
เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
GLS ออโต้แล้วนะครับนี่
อ่า ใช่แล้วค่ะ แล้วก็โปรไม่ธรรมดาเลยจริงๆ กับคันนี้นะ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินรับรถเลย
โอ้โหฟรีดาวกันไปเลยนะครับนี่แล้วก็แต่งแบบ
จำสุดๆ
เต็มไปแบบนี้ทั้งคันให้เลยนะครับนี่ด้วย
แต่งฟรีออฟโรดเท่ๆ แล้วก็สินค้าแบบที่แต่งให้นี่ก็คือแบบคุณภาพเกรดพรีเมียมทั้งนั้นด้วยเลยนะ
ใช่เลยแล้วค่างวดก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าๆนะครับเป็นเวลาเจ็ดปีนั่นเองนะครั้บนี่
โอ ใช่ผ่อนก็ไม่แพงด้วยนะคะ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายในการรับรถเลยอ่า
อ่า
เรามาดูกันว่าเราแต่งอะไรกันบ้างนะ เริ่มด้วยตัวนี้เลยค่ะ โลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้ารถนะคะ ไททันสปอร์ตสวยๆแบบนี้ เป็นสีดำเงานะคะ
นะลูกค้าเลือกเองเลยนะครับว่าต้องการสีดำเงานะครับนี่มันก็จะไปกลืนๆกันไปเลยนะครับเงา
ใช
เข้มๆกันไปแล้วด้านหน้านี้บอกเลยลูกค้าต้องการแบบความเข้มจัดนะเห็นปะดำทั้งหน้าเลยนะครับตั้งแต่
่ อ๋อ
กระจังหน้าเป็นสีดำเงาแล้วมีการแรปตัว C ตัวนี้ให้เป็นสีดำเงาไปด้วยเลยนะครับ
อ่า จากเดิมเนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียมที่เป็นสีเงินนะคะ เราก็ทำการแรปให้ลูกค้านะคะ เก็บรายละเอียดงานให้สวยแบบครบมิติตามที่ลูกค้าต้องการ
อ่า
เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ทั้งครอบไฟหน้าเอ่ยนะคะ ครอบไฟตัดหมอกเอ่ยก็เป็นดำเงาด้วยเลยนะคะ
โอ้โหตัวครอบไฟหน้ามีเล่นลายนิดๆนะครับมีตัดเส้นสีแดงนะครับมีคำว่าไททันด้วยโอ้นะครับส่วนตัวเขี้ยวนี่ก็จะแบบครอบครอบไอ้ครอบไฟตัดหมอกจะมีเขี้ยวคู่ให้มันดูมีมิติมากขึ้นนะครับ
อืม ใช่มีโลโก้ไททัน สวยฉ่ำ อ๋อ ใช่ค่ะดูดุดันนะ แกร่งสมใจเลย ส่วนทางด้านหน้านะคะ สเกิร์ตด้านหน้าด้านล่างนี้นะคะ เป็น อาร์ บี เอส นะคะ มีหูประดับเป็นหูแดงนะ ให้ดูสปอร์ต แต่ตัวของ
ใช่
body ของสเกิร์ตเนี่ยก็จะเป็นดำเงาด้วยเลยนะคะ
โอ้
เข้ากันสุดๆเลยค่ะ
โห ใช่เลยนะครับลูกค้าก็เลือกมานะครับเราก็จัดให้ตามสั่งเลยนะครับตัวนี้ดำเงาหูแดงนะครับเท่ๆกันไปเลยนะครับพร้อมมีไฟ
หล่อมาก
daylight ให้ด้วยนะนี่สองดวงเลยนะครับนี่สองข้างเลยนะฮะก็จะไปเข้ากับพวกไฟพวกนี้ด้วยเนาะเพราะไฟตัวไททันเนี่ย
อืม ไฟ อืม
ต้องบอกว่าตัวยกสูงเนี่ยเขาจะเป็นโปรเจคเตอร์ bi แอล อี ดี ที่มีไฟ daylight ติดมาด้วยเลยนะครับนี่
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือดูสวยงามเลยนะคะ เป็นไฟ daylight แท้เนาะตอนกลางวันเราไม่ได้เปิดไฟหน้าเนี่ย ไฟก็จะติดตามนี้เลยแต่เมื่อเราที่เปิดไฟหน้าเสร็จแล้วก็จะเป็นไฟอ่าโปรเจคเตอร์ปกติด้วยนะคะ
โอ้โห ใช่
แถมโปรเจคเตอร์ของเราเนี่ยปรับระดับความสูงต่ำของลำแสงได้ด้วย
อ่า
หากมีการบรรทุกมากเกินไปไฟมันอาจจะเชิดนะเหมือนไปเปิดไฟสูงใส่เขาเนี่ย เราก็กดหัวไฟให้ได้ด้วยอีกสี่ระดับเลยค่ะ
ใช่ โอ้โหมีปุ่มปรับอยู่ด้านในรถนะครับไม่ต้องเหมือนเมื่อก่อนนะต้องมานั่งไขควงไขอยู่ในรถอะไรเงี้ยอันนี้คือจัดเองเลยนะครับไม่ต้องพึ่งช่างด้วยนี่
สะดวกสบาย โอ้ย ใช่ ค่ะ มาตัดมาทางด้านข้างนะคะ สวยฉ่ำแบบนี้เลยก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าให้น้อง เป็นล้อแม็กซิ่งสิบแปด นิ้วเป็นแบบเอ้ยเป็นแบบออฟโรดนะคะ
อ่านะครับอันนี้เป็นสายลุยหน่อยนะครับเพราะตัวยกสูงเนาะก็จะมาเป็นออฟโรดซึ่งลูกค้าก็เลือกลายเองได้เหมือนเดิมเลยนะครับคันนี้ก็เลือกลายเป็น
ใช่ลายยอดนิยมเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ
ใช่
ลายดอกไม้แบบนี้นะคะ
ลายดอกไม้ยอดฮิตกันอีกแล้วนะครับออฟโรดแล้วก็แน่นอนนะครับต้องใส่คู่กับยาง เอ ที ขนาดใหญ่ครับ
อืม
ไซส์ขนาดนี้ก็คือ สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับนี่เข้าใส่
ใช่ค่ะ เอที ก็จะเป็น all terrain นะคะ สามารถวิ่งได้ทุกๆแบบ
ใช่
พื้นผิวสัมผัสเลยใช่
ใช้ทุกพื้นผิวลุยได้หมดได้นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับตัวนี้พอมันใส่ใหญ่เนี่ยมันจะเต็มซุ้มแบบดูแล้วมันเข้ามิติกับตัวรถมาก
อ่า
แล้วยิ่งใส่เสริมกับนี่เลยนะครับชุดแต่งอีกชิ้นหนึ่ง
ใช่ เติมเต็มความหล่อครบครันด้วยซุ้มล้อนะคะ ประดับหมุดด้วยนะคะ ดูสวยงามมากเลย
อ่านะครับประดับหมุดนะครับเป็นสีดำด้านนะดูคูลๆเท่ๆกันไปเลยนะครับนี่
ใช่ค่ะดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายด้วยนะ
อ่า
ถัดมาตรงนี้เราก็จะมีฟิล์มให้รอบคันนะคะ มีกระบะ liner ของแท้เนาะ มีพวกกันสาดข้าง ฟรีค่าจดทะเบียนทุกอย่างครบถ้วนเลยนะคะ
อ่า อ่านะครับแล้วก็ยังมีการนี่ครับติดพวกกันรอยมือเปิดนะครับเนาะก็คือช่วยเรื่องของความสวยงามหนึ่งและยังช่วยเรื่องของการรอยเล็บรอยแหวนเวลาเราเปิดประตูได้ด้วยนะครับนี่
อืม ใช่ ค่ะ ซึ่งในตัวนี้เราก็จัดเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะคะ มีการตกแต่งด้วยลายของไทรทันนะ แล้วก็มีการขลิบแดงให้ลงตัวแบบเข้ากันเป็นเซตทั้งคันเลยค่ะ
อ่าใช่เลยแล้วด้านข้างที่เห็นนี่ชุดเต็มใหญ่ๆนี่เลยนะครับก็คือสติกเกอร์ลายข้างรถนั่นเองนะครับ
ใช่แล้ว
ซึ่งเรามีให้ให้ลูกค้าเลือกเหมือนเดิมนะครับยี่สิบกว่าแบบกันเลย
อ่าใช่ค่ะหรืออยากได้เป็นสัญลักษณ์เป็นชื่อเราเป็นอะไรเงี้ยก็แจ้งได้ออกแบบให้ได้ด้วยนะคะ
นะครับ นี่ ใช่
แล้วก็นอกจากนี้นะคะทางฝั่งนี้ก็จะมีฝาครอบถังน้ำมันเข้าเซตเหมือนกันค่ะ
อ่า
เพราะว่าเป็นดำเมทัลลิกตัดด้วยสีแดง แล้วก็มีโลโก้ไทรทันเช่นกันค่ะ
อ่าใช่เลยนะครับมาดูด้านบนกันบ้างนะครับนี่มีเสริมตัวนี้ขึ้นมาตัวนี้เขาเรียกราวหลังคานะครับแล้วจะเป็นแบบที่ใช้งานได้จริงเลยด้วยนะครับ
ว้าว อ่า ใช่เพราะว่าเรายึดน็อตให้เรียบร้อยเลย ไม่ได้เจาะเพิ่มนะ แล้วก็ไม่ได้แปะแค่กาวด้วยนะคะ
อ่า โอ้โห
ใช้งานรับน้ำหนักได้นะ ติดแบบแรกหรือว่าจะแบบบรรทุกของได้
ได้เกือบร้อยโลเลยโอ้โหนะครับบอกเลยว่าเอาไปลุยไปแคมป์นี่ขนของนะครับของไม่พอขึ้นข้างบนหลังคาไปเลยนะครับตัวนี้
ใช่ ใช่ของเรามีคุณภาพอืม ใช้งานได้จริงทุกอย่าง นอกจากนี้นะ ที่เห็นใหญ่ๆด้านหลังนั้นก็จะเป็น roll bar เหล็กขายาวด้วยนะคะแข็งแรงแข็งแกร่งเลยตัวนี้
โอ้โห นี่พอเรา
ใช้งานได้
ใช้งานได้ทั้งสวยงามนะวางของคือแข็งแรงทนทานสุดๆนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็ยังจบด้วยนี่เลยนะครับ ด้านหลังที่มีครอบไฟท้ายนะครับ ซึ่งมันจะเข้าเซตกับตัวด้านหน้าเลยเป็นลายเดียวกัน
โอ้
มีตัดเส้นสีแดงตัวเป็นสีดำเงา ให้ความแบบหรูๆดุๆกันไปเลยนะครับตัวนี้
อืม ใช่ค่ะ เราก็คือแบบดูแลให้ครบธีมทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ สวยงามนะคะ
อ่านอกนั้นก็เป็นพวกที่มากับรถนะเนาะพวกนี้มันก็เป็นพวกบันไดข้างอันนี้ไม่ต้องทำอะไรมากับรถเลย กันชนท้ายเนี้ยมากับรถเลยนะครับ ก็จัดกันไปเลย และแน่นอนนะครับที่เราบอกฟรีดาวน์ เราเคาะเราฟรีค่าจดทะเบียนไปด้วยแล้วนะครับนี่
จดทะเบียน ใช่แล้วค่ะ แถมรถรุ่นนี้น้องแจก็เป็นกุญแจรีโมทสามารถไขสตาร์ทได้เลย ล็อกรถได้เลยภายในก็หรูหราด้วยแบบ
อ่า
เบาะหนังทั้งคันด้วย
ใช่ตัวนี้มาเป็นเบาะหนังจากโรงงานนะครับ เป็นสีดำนะครับ เท่ๆไปเลย แล้วเครื่องเสียงตัวนี้นะครับ มีจอมาให้ด้วยนะครับ เป็นจอทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay ได้นะ Android Auto ได้ด้วยนะครับ
อืม
Bluetooth ยู เอส บี ได้ และก็ยังเชื่อมกับกล้องมองหลังที่ติดมาจากโรงงานแล้วด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ใส่เกียร์ถอยหลังภาพขึ้นจอให้อัตโนมัติเลยนะสำหรับรถที่แบบค่อนข้างขนาดใหญ่แบบนี้ มีไว้ก็คือถอยจอดได้สะดวกมากขึ้นแน่นอนค่ะ
นะ โอ้นะครับ ระบบแอร์ก็ยังเป็นออโต้นะครับเนาะตัวนี้ และเกียร์รุ่นนี้ก็คือเกียร์อัตโนมัตินะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ
ใช่
เป็นเกียร์อัตโนมัติทั้งหมด หกสปีดนะครับนี่มีระบบ
หกสปีดเลย
Sportronic ที่เราสามารถ shift จังหวะเกียร์ด้วยตัวเองได้เหมาะใช้ทุกสถานการณ์ขึ้นเขาลงเขาชะลอเกียร์ ใช้ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับนี่
ใช่ค่ะ หรือว่าเร่งแซงก็ตามเนาะอยากได้รอบจัดๆขึ้นมา ก็สามารถตบเกียร์ได้เลย เช่นเดียวกันค่ะ
โอ้โหนะครับครบเครื่องสุดนะครับตัวนี้นะครับเครื่อง สองพันสี่ ไมเวก หนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้า ก็คือเครื่องที่กำลังนี้ไม่ต้องห่วงแล้วไปเที่ยวไหนก็เอาไปได้ครับถึงที่เลย
ค่ะ ใช่ก็เป็น top form ที่สุดในเครื่องยนต์ปัจจุบันในการจำหน่ายอยู่นะคะ
นี่ ใช่เลยนะครับ แล้วก็เรียบร้อยแต่งครบหมดแล้วนะครับก็ลูกค้าก็เตรียมกำลังจะมารับรถกันแล้วนะคันนี้
ใช่แล้วเราก็ยังมีเหมือนเดิมเลยตุ๊กตาน้องหมานะคะ เตรียมรอเซอร์ไพรส์ไว้ให้อยู่ในรถแล้วค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวเราไปรับลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ